สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณอ้อมค่ะ สวัสดีค่ะคุณพ่อค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราพบกันอีกแล้วค่ะกับช่อง AEY Auto Import นะคะ วันนี้เรามาทำพิธีส่งมอบนะคะรถ Alphard 2023 ให้แก่คุณอ้อมและก็ครอบครัวนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์กันนะคะ ว่าทำไมคุณอ้อมถึงตัดสินใจเลือกซื้อรถกับเรา และทำไมถึงตัดสินใจเลือกเป็นเจ้า Alphard 2023 นะคะ คุณจิ๊บเราอยู่ที่ไหน
อยู่ตรงรามอินทรา109ค่ะใกล้ๆโชว์รูมเรานี่เองค่ะ
ใกล้ๆโชว์รูมเรานี่เองนะคะค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์นิดนึงนะคะ ก็ต้องบอกก่อนนะคะว่า สัมภาษณ์คุณอ้อมหน่อยค่ะว่าทำไมถึงตัดสินใจเลือกซื้อรถกับ AEY Auto คะ
คือทางเราติดตามมานานแล้วค่ะ หลายปี 2 ปีแล้วเนาะ
ค่ะ
ก็ด้วยความว่าอยู่ใกล้บ้านด้วย แล้วก็เชื่อมั่นนะคะ
ค่ะค่ะแล้ววันนั้นเข้าไปที่โชว์รูมเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะการบริการ
ก็บริการดีมากเลยค่ะ
ค่ะค่ะก็คือเข้าไปจองที่โชว์รูมนะคะ
<chuckles> ใช่ค่ะ
แล้วคุณอ้อมทราบใช่ไหมคะว่า Alphard ตัวโฉม 2024 เนี่ยมันออกแล้ว
ออกแล้วค่ะ แต่
ค่ะค่ะ
ด้วยราคาที่แบบว่ามันสูงกว่ากันนะคะเรามองว่าประหยัดได้กว่ากันเกือบล้านเลย
ค่ะ ค่ะ ใช่ล้านกว่าด้วยนะคะค่ะนะคะแล้วก็
ใช่
คือข้อสำคัญคือไม่ต้องรอ
ใช่ค่ะมีของได้เลยค่ะคือ
ใช่ไหมคะ มีของได้เลย
ได้รถเลยค่ะ จองได้เลย
ค่ะนะคะก็คืออันนี้ก็คือน้องน้อยนะ
ค่ะ
คะค่ะก็ คือเราจำเป็นที่จะต้องใช้รถนะคะก็คือไม่เอาง่ายๆเลยค่ะถ้าใครนะคะที่กำลังมองหา
ใช่
Alphard อยู่อยากใช้รถในช่วงนี้ไม่อยากลุ้นไม่อยากรอนะคะ Alphard 2023 เราเหลือนะคะอีกเพียงแค่14 คันเท่านั้นนะคะหมดแล้วหมดเลยนะคะถึงเวลานั้นถ้าหมดขึ้นมาเราก็คือถ้าใครจะซื้อตอนช่วงที่รถมันหมดแล้วเราก็ต้องไปหาลองหาประมูลมานะคะซึ่งประมูลมาบอกไม่ได้นะคะเพราะว่ารถมันไม่ได้ผลิตแล้วตั้งแต่ต้นปีนะคะว่าเราจะได้เป็นรถใหม่แบบนี้ไหมจะได้เป็นรถที่ออปชั่นอย่างนี้ไหมแล้วจะได้ราคาแบบนี้ไหมมันตอบไม่ได้จริงๆอะไรก็ตามที่ของมันขาดตลาดหนักราคามันก็จะสูงแล้วถึงเวลานั้นออปชั่นก็ไม่สามารถเลือกได้ด้วยนะคะอันนี้ก็คือถือว่าเป็นออปชั่นที่เต็มของเขานะคะในรุ่น
ใช่
Alphard 2023 นะคะมีทั้ง blind spot นะคะระบบป้องกันการชนหลังด้วยนะคะเดี๋ยวให้คุณจิ๊บพาชมนะคะใครก็ตามนะคะที่กำลังมองหาอยู่นะคะรถ Alphard 2023 ถือว่าเป็นรถที่ประหยัดไปล้านกว่าแล้วไม่ต้องลุ้นไม่ต้องรอนะคะแต่ถ้า Alphard 2024 ถ้าท่านเอาเป็นว่าใจถึงและอยากรับรถเร็วก็ทักมาค่ะเรามีรถพร้อมส่งมอบเหมือนกันนะคะค่ะนะคะ
ได้รับรถเลยค่ะ
ค่ะได้เลยขออนุญาตยินดีต้อนรับนิดนึงนะคะค่ะก็ยินดีต้อนรับคุณอ้อมนะคะและครอบครัวแล้วก็ครอบครัวตัวน้อยเนอะอีกไม่นานนะคะค่ะเข้าสู่ครอบครัว AEY Auto Import ของเรานะคะขอให้รถคันนี้นำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ครอบครัวเดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยแคล้วคลาดรับเงินรับทองกลับมาตลอดเต็มคันรถเลยเฮงเฮงปังปังธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรืองนะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ แล้วเป็นยังไงบ้างคะได้เอาไปลองขับคือรถคันนี้เรามาส่งกันตั้งแต่เช้านะคะแล้วเอ๋ตามมาไปลองขับมาหรือยังคะ
ยังเลยค่ะเดี๋ยวก็จะไปละ
คุณพ่อขับใช่ไหม ฮะ
<laughs> เดี๋ยวขับให้นั่งดีกว่า <laughs> ค่ะจะได้สบาย
ขับให้คุณพ่อนั่งใช่ไหมคะค่ะนะคะก็ถือว่าเป็นรถตู้นะคะนำเข้าที่ขายดีติดอันดับหนึ่งในประเทศไทยนะคะขับได้อย่างสะดวกสบายเลยนะคะเดี๋ยวให้คุณจิ๊บพาชมรถนิดนึงเนาะจิ๊บแนะนำเน้น option หน่อยค่ะว่า option เต็มของตัว 2023 คือตัวไหนนะคะเดี๋ยวให้คุณจิ๊บพาชมนะคะ
คันนี้นะคะจะเป็น Alphard เป็นรุ่นท็อปน้ำมันนะคะ เครื่อง 2,500 ซีซี 182 แรงม้านะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะให้ชมด้านในดีกว่าหลักๆ จะเป็นพวกระบบความปลอดภัยนะคะ เบาะภายในก็จะเป็นเบาะหนังทั้งคันนะคะ แล้วก็จะเป็นปรับไฟฟ้าทั้งคู่หน้าแล้วก็คู่หลัง เดี๋ยวจะให้ดูระบบความปลอดภัยนะคะ ก็จะมีตัวParking Assist นะคะ ตัวนี้ป้องกันการชนด้านท้ายนะคะ แล้วก็ระบบ TCS ค่ะ แล้วก็ Blind Spot ค่ะ RCTCA นะคะ แล้วก็อ่านสัญญาณไฟจราจรนะคะ แล้วก็ Nano E ค่ะ อย่างที่บอกว่าตัวท็อปอะค่ะ จะมีในเรื่องของตัวสลูปด้วยนะคะ ออปชั่นครบจะมีสลูปด้านบนนะคะ แล้วก็จะเป็นเบาะหนังทั้งคันนะคะแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นเบาะแถวที่ 3 ค่ะ สามารถพับเก็บได้นะคะ แล้วก็จะมีพื้นที่เก็บของใช้สอยได้เยอะมาก ด้านล่างก็จะเป็นตัวกล่องไว้เก็บของนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจก็สามารถทักกันเข้ามาได้ค่ะ เพราะว่าตอนนี้รถเหลือจำนวนไม่มากแล้ว แล้วก็โปรโมชั่นก็ดีมากนะคะสำหรับล็อตสุดท้ายนี้นะคะ สนใจโทรมาได้เลย
เห็นเมื่อกี้คุณอ้อมบอกว่าวันที่ไปจองเนี่ยคุณอ้อมได้ไปทานอาหารที่โชว์รูมด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะเดี๋ยวขอเชิญ
อร่อยมาก
<laughs> ทานอะไรคะวันนั้นที่โชว์รูมนี่จะมีอาหารฝีมือเอ๋ด้วย
วันนั้นมีกุ้งอบวุ้นเส้นแล้วก็พะโล้
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ผัดกะเพราอร่อยมากค่ะติดใจ
อ่าฮะ อร่อยมากใช่ไหมติดใจ <laughs> เดี๋ยวต้องไป
แล้ว
service บ่อยๆค่ะไป service บ่อยๆก็ได้ทานบ่อยๆหรือขับผ่านก็แวะไปทานได้เลยค่ะนะคะบริการฟรีเลยค่ะนะคะแต่ว่าถ้าสนใจจะซื้อน้ำซอสเอามาลองทำก็ง่ายนะเพราะว่าซอสเอ๋เนี่ยมันเป็นสูตรเข้มข้นคือบางทีคนที่ทำกับข้าวไม่เป็นเนี่ยหรือทำเป็นเล็กๆน้อยๆเนี่ยเขาบอกว่าใส่เครื่องเทศไม่ถึงใส่ซอสไม่ถึงรสก็เพี้ยนนะคะอันนี้คือถึงเลยค่ะ
โอเคค่ะ อันนี้กลมกล่อมมาก <laughs> อร่อยค่ะรสชาติ
<laughs> ค่ะค่ะ
กำลังดีเลยค่ะ
ได้เลยวันนี้เอามาให้ด้วยหรือเปล่าเอามาให้ด้วยนะคะค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะพอแนะนำเพื่อนๆได้ไหมคะใครที่กำลังมองหาจะซื้อรถ Alphard อยู่แล้วอยากได้ตัว 2023 หรือ 2024 แนะนำ AEY ได้ยังไงบ้างคะการบริการหรืออะไรต่างๆ
ก็ต้องบอกว่าการบริการดีมากค่ะแล้วก็ได้รถทันทีนะคะก็เชิญเลยค่ะที่
ค่ะ
AEY Auto นะคะ
ค่ะหลังจากติดตามกันมาเนี่ยเห็นในเรื่องของการรีวิวของลูกค้าที่มาออกรถหรือเวลาไปไลฟ์รถอะไรต่างๆเนี่ยที่เขาบอกว่าบริการดีอย่างนั้นอย่างนี้ตรงปกไหมคะ
ค่ะ ตรงปกค่ะ <chuckles> เรียนเชิญนะคะ
ค่ะได้เลยค่ะยังไงก็ขอบคุณคุณอ้อมมากนะคะเดี๋ยววันนี้เราลากันเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวให้คุณกิฟต์สอนเรื่องการใช้งานลูกค้าเพิ่มเติมย้ำนะคะอย่าลืมใครที่ต้องการรถ
ค่ะ
Alphard 2023 อยู่รีบมาค่ะรถเหลือน้อยมากเหลือเพียงแค่14คันเท่านั้นนะคะประหยัดไปล้านกว่าไม่ต้องลุ้นไม่ต้องรอกำไรชีวิตกำไรชีวิตคือเราใช้ชีวิตของเราแต่ละวันให้มีความสุขนะคะถึงเวลาถ้าสมมติว่าผ่านไปสัก2ปีก็เชื่อว่าราคาตัว Alphard 2024 ราคามันต้องลงถึงเวลานั้นจะเอาคันนี้มา turn ราคามันก็ไม่ได้หายเห็นไหมคะว่าราคารถมันแข็งมากนะคะค่ะเอามา
อา ใช่ค่ะ
turn แล้วก็ซื้อใหม่ในราคาที่มันลดลงแล้ว
อา
ก็ถือว่าคุ้มแต่วันนี้กำไรชีวิตคือได้ใช้รถจริงเนาะแล้วก็เตรียมมีรถไปเที่ยวปีใหม่ด้วย
ใช่ค่ะ อา
นะคะเอาละค่ะขอบคุณมากวันนี้ลาก่อนนะคะเพื่อนๆบ๊ายบายสวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะคุณอ้อมค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปอ้อ
เบอร์โทรนะคะ 02-587-4666 ค่ะ 086-668-1999 นะคะ
ค่ะ
โชว์รูมเราอยู่รามอินทรากม.14
add LINE ค่ะ
ใกล้ๆแยกมีนค่ะ แล้วก็อีกสาขาหนึ่งอยู่สาขาโคราชค่ะ เยื้องๆเดอะมอลล์โคราช @aeyauto นะคะ
สโลแกนอะไรคะ
เต็มที่ให้บริการประสานความประทับใจห่วงใยคุณภาพเพื่อมิตรภาพที่ดีตลอดไปยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัว
ไปได้
AEY Auto Import ค่ะ
<laughs> ผ่านสวัสดีค่ะ